ยุทธนะครับชัยพัฒน์โสธรนะครับ รหัสคู่คุณโชติกาชัยพัฒน์โสธรนะครับ ก็ วันนี้มีคำคมมาฝากนะครับ ก็ชีวิตคนเรานะครับมันอาจจะเจอปัญหาที่มันมีมากมายนะครับ แต่ว่า มันอาจจะเหมือนเม็ดทราย ซึ่งมีมากมายยังไง มันก็เล็กนิดเดียวนะครับ เราใหญ่กว่าปัญหาก็จะเล็กนะครับ ก็ ก่อนอื่นไหว้ครูก่อนนะครับ ก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับ ก็คือโค้ชซินรัชสิทธิ์ แล้วก็โค้ชแตงอิสรีอัครวัฒนเลิศนะครับ แล้วก็ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะครับ ก็โค้ชมินนะครับ โค้ชเขตนะครับ แล้วก็โค้ชติ๊กนะครับ ก็ได้มีโอกาสเก็บตกถ่ายรูปกับโค้ชนะครับ มีรูปน้อยมากนะครับ รอบนี้ เลยถ่ายเต็ม max เลยนะครับ ทุกคนเลยมีเพียบนะครับ ก็ขอบคุณผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ ในธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้เป็นนักเรียนที่ดีก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ เอา เรียกอะไรนะ เอาตัวใจเข้ามานะครับ ที่นี่มีเครื่องมือมีความรู้ให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็โอเค เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ เสีย เวลาหรือ เวลาที่มีอยู่ 30 นาทีนะครับ จะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ความรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับ วันนี้นะครับเหมือนที่น้องสุเกริ่นไว้แล้วนะครับว่า เราต้องรู้ค่าร่างกายตัวเอง วันนี้ใครที่เข้ามาใน Legacy นะครับ ด้วยเหตุผล2ข้อนี้บ้างครับ อยากมีรูปร่างที่ดีนะครับ แล้วก็อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ กดหนึ่งหน่อยใครอยากมีรูปร่างที่ดีกดหนึ่งใครอยากมีสุขภาพที่ดีกด2นะครับ ลองกดมาให้ดูหน่อยนะครับ ว่า อยากได้อะไรกันบ้างนะครับขออยากได้ทั้งสองนะครับ โอเคครับ จริงๆที่อื่นเขาจะถือว่าโลภนะครับ แต่ที่นี่เขาถือว่าใช้โอกาสเต็มที่นะครับ เรามีสิทธิ์ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งรูปร่างและสุขภาพที่ดี แต่หลายๆคนสังเกตไหมครับบางทีเวลาเรามีเป้าหมายอยากมีรูปร่างที่ดี หรือสุขภาพที่ดีครับ บางครั้งเวลาเราไปคุยกับเพื่อนๆหรือแม้แต่ตัวเราเองครับ เราเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่าทำไมเราต้องมีรูปร่างที่ดี บางคนก็อยากบอกว่าอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆใช่ไหมครับอยากถ่ายรูปลงสตอรี่แล้วมันดูดีใช่ไหมครับ แต่บางทีการอยากมีรูปร่างที่ดี มันก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้ก็ได้ไหมอ่ะใช่ไหม แบบจะลุกไปวิ่งลุกไปเข้ายิม พรุ่งนี้ก็ได้ พอพรุ่งนี้เช้ามาเย็นๆก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีเมื่อไหร่ก็ได้หุ่นที่ดี แต่บางคนก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ผมว่าอย่างหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของการอยากมีสุขภาพที่ดี ผมว่าวันนี้ถ้าเราทบทวนนะครับว่า เราหนึ่งคน เรามีเหตุผลอะไรที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดี ทั้งคนที่ตอนนี้สุขภาพอาจจะไม่ดี อาจจะรู้สึกป่วยอยู่ หรือเริ่มมีปัญหาสุขภาพ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าสุขภาพยังโอเคอยู่ แต่มีเหตุผลอะไรไหมครับ ที่จะทำให้เราอยากมีสุขภาพที่ดีตลอดไป หรือเราอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมเองนะมีเหตุผลหนึ่งก็คือ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากนะครับแล้วโรคบางโรคโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับ โรคเสื่อม NCD เนี่ยค่ารักษาค่าใช้จ่ายมันสูงมาก และมันทำให้เราเสียโอกาสหลายๆอย่างแต่เราเสียคนเดียวไม่เป็นไร บางครั้งการที่เราหนึ่งคนปล่อยให้ตัวเองป่วย ปล่อยให้เราเป็นโรคบางอย่าง มันคือการทำร้ายคนที่เรารักเพื่อนๆว่าไหม จากที่เราดูแลตัวเองได้กลายเป็นดูแลตัวเองไม่ได้มันคือการทำให้คนรอบตัวเราคนที่เรารักเป็นภาระของเขา ทำให้คนรอบตัวเราบางครั้งเสียโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้รายจ่ายเพราะว่าโรคพวกนี้รายจ่ายสูงมาก เคยเจอคนที่เป็นโรคที่รักษาไม่หายในครอบครัวแล้วที่บ้านต้องขายที่ขายทาง เพื่อเอามารักษาทั้งที่รู้ว่ารักษาไม่หายไหมครับ เคยเนาะผมก็เคยมีไหมที่คนบางคนต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วต้องให้ทุกคนอ่ะบางคนอ่ะในครอบครัวต้องลาออกจากงานมาเพื่อมาดูแล ไอเนี้ยผมว่ามันคือสิ่งที่น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีอย่างหนึ่งที่เราอ่ะ ไม่ควรป่วยอ่ะ เราควรสุขภาพแข็งแรงซึ่งผมว่าวันนี้ทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้มีเป้าหมายเรื่องสุขภาพหลายๆคนอาจจะเริ่มทานรีบอนเพื่อดูแลสุขภาพแล้วบางคนอาจจะตัดสินใจอยู่ว่าจะทานดีหรือไม่ทานดีผมอยากบอกว่าคำหนึ่งจริงมากนะครับ ไม่มีการประสบความสำเร็จในสิ่งใดที่จะทดแทนความล้มเหลว ด้านสุขภาพได้ไม่ว่าเราสำเร็จอะไรมาถ้าสุขภาพเราแย่มันจะพรากทุกอย่างทุกอย่างไปจากเรา เตียงที่แพงที่สุดคือเตียงโรงพยาบาลครับ เราต้องจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ที่หมอให้เราจ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนเนาะอาจจะเริ่มเข้ามาใครนะครับที่เตรียมตัวมาดีวันนี้นะครับยกมือให้ผมดูหน่อยใครเตรียมค่าร่างกายตัวเองมาบ้าง มีใครเตรียมมาบ้างค่าร่างกายตัวเองมีนะครับโอเคดีมากๆเลยครับวันนี้เตรียมค่าร่างกายมาผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าค่าร่างกายแต่ละตัวเนี่ย มันบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้องค์ประกอบร่างกายหรือที่เราเรียกว่า body composition นะครับภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็ตามนั้นนะครับก็องค์ประกอบของร่างกายมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของน้ำหนักนะครับน้ำหนัก ซึ่งน้ำหนักเนี่ยเราก็ขึ้นตาชั่งเราก็จะรู้ทั่วไปนะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเรานะครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำเรื่องของน้ำหนักกล้ามเนื้อเราหรือสัดส่วนกล้ามเนื้อต่อไขมันอัตราการเผาผลาญของเราหรืออายุการเผาผลาญมวลกระดูกหรือไขมันช่องท้องอันนี้คือ องค์ประกอบร่างกายและจริงๆถ้าเรารู้องค์ประกอบร่างกายเนี่ยครับมันมีประโยชน์ยังไง แน่ๆเลย มันเหมือนกับเวลาเราไปหาหมอแล้วเราหมอก็จับเราเจาะเลือดตรวจโน่นตรวจนี่ใช่ไหมครับเพื่อที่ได้วิเคราะห์ว่า เราเป็นอะไรหมอจะได้รักษาเราถูกวันนี้ถ้าเรามีค่าองค์ประกอบร่างกายอยู่ในมือ มันคือตัวที่จะบ่งชี้ให้เรารู้ถึงปัญหาในร่างกายเรา ก่อนที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองว่าเฮ้ยเรามีปัญหาอะไรบ้างหรือเรามีแนวโน้มที่จะมีปัญหาอะไรบ้างจากค่าร่างกายที่มันแสดงอยู่ ข้อที่2เมื่อเราเริ่มดูแลตัวเองครับ มันจะใช้ในการที่เราอะประเมินค่าร่างกายตัวเองระหว่างดูแลได้ว่าเฮ้ยตัวนี้ดีขึ้นแล้วนะตัวนี้ยังต้องปรับเพิ่มนะโอ้ยตัวนี้สุดยอดเลยดีมากๆซึ่งทั้งตัวเราเองและโค้ชที่ดูแลเราอยู่ครับจะใช้ในการประเมินเพื่อปรับ ทำให้เราอะ ได้ผลลัพธ์จากการดูแลตัวเองในระยะเวลาที่สั้นที่สุดคุ้มค่าที่สุด และข้อที่3ครับ มันทำให้เราสามารถประเมินผลลัพธ์ที่เราได้อะเฮ้ย10วันแล้วได้ประมาณนี้แสดงว่า30วันเราจะได้ประมาณไหนหรือ7วันแรกรู้สึกว่าบางอย่างยังช้าไปนะถ้าเรามีเป้าหมายแบบนี้เราต้องปรับอะไรเพิ่ม มันทำให้เราประเมินผลลัพธ์กับเป้าหมายที่เราต้องการได้มันทำให้เพื่อนๆอ่ะคุ้มค่าที่สุดในการดูแลตัวเองนี่คือประโยชน์3ข้อจริงมันมีมากกว่านี้อีกอันนี้เอา3ข้อหลักๆให้เพื่อนๆทราบก่อนเนาะคราวนี้แล้วถ้าเราอยากรู้องค์ประกอบร่างกายอ่ะเราโชคดีมากที่อยู่ใน Legacy นะครับเพราะว่า เรามีเครื่องมือวัดองค์ประกอบร่างกายที่หาได้ง่ายมากๆแต่ในโลกภายนอกถ้าอยากรู้ค่าประกอบองค์ประกอบร่างกายเรามีอยู่2วิธีครับ1คือใช้วิธี DEXA สแกนโดยเป็นเครื่องสแกนร่างกายที่จะแสดงปริมาณกล้ามเนื้อไขมันและกระดูกให้เราทราบซึ่งปกติแล้วเนี่ย การขึ้นเครื่องพวกนี้ผมไป search ข้อมูลมานะครับเขาคิดเป็นจุด ในการตรวจเนาะจุดหนึ่งประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาท เพื่อที่จะวิเคราะห์ค่าร่างกายรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่เครื่องตัวนี้มันขึ้นไปก็จะนอนนะครับแล้วมันก็จะ สแกนออกมาให้เราเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นรูปแบบนี้เลย สแกนถึงกระดูกเลยนะครับแล้วก็มีเป็นสีสีซึ่งมันก็แปลค่ามาเป็นแบบนี้ครับก็คือเขาจะรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับส่วนสูงเรานะครับแล้วก็มวลไขมันเท่าไหร่เนี่ยถ้าอ้วนก็มวลไขมันเยอะทำไมวิธีนี้ถึงเป็นที่นิยมและดีเหตุผลก็เพราะว่าการคำนวณ สัดส่วนด้วยน้ำหนักและส่วนสูงโบราณที่ใช้แบบ BMI อะครับมันมีความคลาดเคลื่อนสูงมากเพราะคนที่ BMI เท่ากันอาจจะมีปริมาณไขมันไม่เท่ากันก็ได้ เพราะน้ำหนักกับส่วนสูงมันไม่ได้ละเอียดมาก แต่การที่ใช้วิธี DEXA มันจะให้ค่าที่เที่ยงตรงแต่เหมือนที่เพื่อนๆทราบครับราคาค่อนข้างสูงมาก แต่เรายังมีวิธีหนึ่งครับวิธีนั้นเรียกว่าวิธี BIA คือการตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายโดยใช้ เครื่องวัดที่ส่งกระแสไฟฟ้าอ่อนๆที่ไม่เป็นอันตรายเนี่ยเข้าสู่ร่างกายโดยผ่านแผ่นรองที่เวลาเพื่อนๆขึ้นไปเหยียบครับมันจะมีขั้วอิเล็กโทรดสองข้างนะครับเพื่อทำให้ ทราบค่าความต้านทานกระแสไฟฟ้าซึ่งมันจะนำไปคำนวณร่วมกับข้อมูลที่เรากรอกไปก็คือเพศ อายุและส่วนสูงส่วนน้ำหนักเครื่องมันวัดได้เองนะครับแล้วมันให้ผลที่แม่นยำสูงสุดถึง 96% ถ้าเทียบกับวิธี DEXA Scan ก็จะมีแบบนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ขึ้นเครื่องชั่งแบบนี้ที่ Legacy ใช่ไหมครับหรือเครื่องชั่งแบบนี้ที่เราพกพาอยู่ซึ่งถ้าเครื่องแบบยืนก็จะให้ผลเป็นใบปริ้นมาแบบนี้นะครับหลายคนอาจมีใบปริ้นแบบนี้อยู่ หรือ ถ้าขึ้นเครื่องชั่งแบบนี้ ก็จะได้รับการกรอกข้อมูลลงใน ช่องเอกสารตัวเนี้ย ซึ่งมันจะบอกข้อมูลเราได้ว่าเรามีค่าอะไรบ้างคราวนี้ ตัวแรกเลยในใบนี้นะครับ ส่วนของชื่ออายุส่วนสูง อันนี้ก็วันที่ตรวจก็เพื่อนๆคงจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็ของส่วนตัวกัน คราวนี้ตัวแรกเลย องค์ประกอบร่างกายที่สำคัญคือน้ำหนักครับ น้ำหนัก มันประกอบด้วย กระดูก น้ำ กล้ามเนื้อ และไขมัน น้ำหนักวัดขึ้นมาแล้วใช้เป็นอะไร ใช้เป็นค่าอ้างอิง ใช้เป็นค่ามาตรฐานของตัวเรา รวมถึงการดูแลร่างกายว่าต้องกินอะไรเท่าไหร่ เพราะหลักโภชนาการแล้วน้ำหนักใช้ในการคำนวณปริมาณสารอาหารที่เราควรได้น้ำหนักเท่าไหร่เราไม่ได้สนใจนะครับ เราก็วัดกันไป คราวนี้ตัวต่อไปที่เราจะทราบก็คือเปอร์เซ็นต์ไขมันเพื่อนๆดูช่องนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ เปอร์เซ็นต์ไขมัน เปอร์เซ็นต์ไขมันเราควรมีเท่าไหร่ล่ะ เปอร์เซ็นต์ไขมันรวมในร่างกายเราครับ เกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับบุคคลทั่วไปก็จะมีเป็นแถบสีนะครับ แล้วแต่เพศนะครับ เพศหญิงเพศชายและก็ช่วงอายุ แต่โดยเฉลี่ยนะครับ ไขมันเนี่ย ถ้าเราอยากหุ่นดี ผู้หญิงควรต่ำกว่า 18 ผู้ชายควรต่ำกว่า 15 ถ้าเกณฑ์ปกติที่เราจะหุ่นโอเคนะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีคือ 20% แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราดูช่องของเรานะครับ ว่าแฟตเราเท่าไหร่ ถ้าเกิน 32 แสดงว่าเราอยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว คือในวงการแพทย์ถ้าเกิน 32% นี่คือจัดว่าเป็นผู้ป่วยโรคอ้วนแล้ว และถ้าผู้ชายล่ะ ผู้ชายเกิน 27 ขึ้นไป ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่วิกฤตคือสูงแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว body fat หรือไขมันใต้ผิวหนังอ่ะ มันจะเป็นตัวกำหนดหุ่นเราสังเกตไหมครับ คนที่ body fat เยอะๆนะครับ ก็จะตัวอ้วนๆหน่อย body fat เยอะๆนะครับ 40 เนี่ยก็จะหุ่นก็จะประมาณนี้ 35 ยิ่ง body fat น้อย หุ่นจะยิ่งดีขึ้นทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เพราะนั้นเราควรตั้งเป้าว่าเอาเกณฑ์ปกติก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเกณฑ์ที่หุ่นดีกันนะครับ อันนี้คือค่าของไขมันในร่างกายนะครับตัวต่อไปนะครับ คือมวลกระดูกมวลกระดูกมีประโยชน์ยังไงนะครับ มวลกระดูกมีประโยชน์ก็คือกระดูกเนี่ยครับ มันเป็นตัวที่ยึดโยงร่างกายเรา และก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ช่วยเป็นโครงสร้างของร่างกายเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมวลกระดูกเนี่ย เพศหญิง เพศชายก็จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งในนี้มันก็จะบอกว่าเราเทียบกับน้ำหนักเราเมื่อกี้ครับ เราน้ำหนักเท่าไหร่สมมุติว่า มวลกระดูกเนาะมวลกระดูกเพื่อนๆดูมวลกระดูกนะครับ ในช่องนี้ครับว่ามีค่าเท่าไหร่เนาะถ้าสมมุติว่ามวลกระดูกเราอยู่ที่2ประมาณ2ถ้าเราเป็นผู้หญิงถ้ามวลกระดูก2แปลว่าเราไม่ควรจะหนักเกินเนี่ยประมาณ50นิดๆใช่ไหมครับถ้า 1.95 ก็คือควรหนักประมาณ50ถ้าเราเป็นผู้ชายมวลกระดูกเราประมาณ 2.5 เราก็ไม่ควรหนักเกิน65 แล้วถ้าเกิดว่ามวลกระดูกเราหันไปดูเทียบกับน้ำหนักแล้วมวลกระดูกเรารู้สึกน้อยไปอ่ะ เราเพิ่มมวลกระดูกไม่ได้เรามวลกระดูก 1.5 เราจะกินอะไรให้มวลกระดูกเรากลายเป็น2อ่ะไม่ได้ แต่เราสามารถลด น้ำหนักตัวลงมาให้ balance กับมวลกระดูกที่เรามีได้แต่ส่วนที่เราลดเราก็ควรจะลด ไขมันถูกไหมครับเราไม่ควรจะไปลดอย่างอื่นใช่ไหมครับเวลาเราให้น้ำหนักเราหายไปก็ขอให้ไขมันในร่างกายเราหายไป อ่ะคราวนี้ ตัวต่อไปสำคัญมากๆครับคือตัวเปอร์เซ็นต์น้ำเปอร์เซ็นต์น้ำสำคัญยังไงจริงๆแล้วน้ำมันเหมือนกับ เป็น วัตถุดิบ ในการปรุงอาหารของร่างกายด้วย ใช้ในการระบายความร้อนหรือควบคุมอุณหภูมิในร่างกายด้วย ใช้ในการละลาย วิตามินด้วยหลายๆอย่างมากๆเลยใช้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์น้ำในร่างกายผู้ชายลองดูของผู้ชายนะครับคนเป็นผู้ชายลองดูว่าค่าตัวเองอยู่ระหว่าง50ถึง65หรือเปล่า ถ้าต่ำกว่า50แสดงว่าเปอร์เซ็นต์น้ำเราต่ำมากๆ ผู้หญิงครับต่ำกว่า45ไหมถ้าต่ำกว่า45แปลว่าไม่โอเคแปลว่าน้ำร่างกายเราขาดน้ำ เยอะมากนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในช่วง45ถึง60สำหรับผู้หญิง50ขึ้นไปสำหรับผู้ชายค่ามาตรฐานกลางๆผู้ชายควรอยู่ที่ประมาณ 57-58% นะครับค่าของผู้หญิงก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 52-53 แล้วถ้าค่าเราต่ำอยู่ล่ะเราทำยังไงดี ให้เราดื่มน้ำ วันหนึ่งนะครับประมาณ3ลิตรครึ่งขึ้นไปการดื่มน้ำ3ลิตร4ลิตร5ลิตรต่อวันไม่เป็นอันตรายถ้าเราดื่มตามปริมาณที่ร่างกายเราสามารถใช้ได้โดยเฉลี่ยนะเพื่อนๆร่างกายเราสามารถบริหารจัดการน้ำได้ชั่วโมงหนึ่งประมาณครึ่งลิตร แปลว่าเพื่อนๆจิบทั้งวันนะครับให้ได้ชั่วโมงหนึ่งประมาณ500ซีซี ถ้า12ชั่วโมงเพื่อนๆก็กินได้6ลิตรแล้วนะ แต่ให้จิบเรื่อยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากกิน3ลิตรแล้วกินทีเดียวได้ไหมไม่ได้ กินน้ำมากเกินไปต่อครั้งจะมีผลทำให้ ค่าความ เข้มข้นของวิตามินหรือสารอาหารบางอย่างในร่างกายสูญเสียสมดุล คนบางคนกินน้ำแบบอัดเยอะๆมากไปเราอาจจะได้ข่าวว่าคนกินน้ำแล้วช็อกใช่ไหมครับคือกินน้ำเยอะไปจนค่าเกลือแร่ในร่างกายมันเจือจางจนร่างกายมีปัญหานั่นคือการกินต่อครั้งแต่ถ้าเรากินเรื่อยๆเรากินได้เลยครับวันละ3ลิตร4ลิตร5ลิตรได้หมดเลย แต่เริ่มต้นให้เพื่อนๆตั้งเป้าหมายไว้ที่3ลิตรครึ่งแล้วก็จิบชั่วโมงละแก้วหรือเนี่ย ขวดหนึ่งเนี่ยครับ ชั่วโมงหนึ่งกินไปค่อนขวดยังไม่หมดขวดก็ได้คือจิบเรื่อยๆจิบทุก10นาที5นาทีตั้งเป้าหมายหรือซื้อขวดน้ำที่มันมี มันมีสเกลบอกครับ มาทานได้ค่อยๆจิบไปเราสามารถเพิ่มน้ำขึ้นไปได้เรื่อยๆและเพื่อนสังเกตว่าเมื่อร่างกายเพื่อนๆเก็บน้ำได้มากขึ้นไขมันเพื่อนๆจะลดดีมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำไม่ต้องกลัวบวมน้ำนะครับบวมน้ำไม่ได้เกิดจากน้ำเยอะบวมน้ำเกิดจากค่าความเข้มข้นของเลือดเราของเหลวในร่างกายเราซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากคนที่กินเค็มกินอะไรพวกนี้ครับโอเคคราวนี้ตัวต่อไปตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือ มวลกล้ามเนื้อ เป็นสิ่งที่เราชอบแต่ร่างกายไม่ได้ชอบกล้ามเนื้อนะครับร่างกายจะชอบไขมันมากกว่าแต่เราอยากให้มีกล้ามเนื้อคราวนี้มวลกล้ามเนื้อมันคือเตาเผาพลังงานในร่างกายเราใครที่มีกล้ามเนื้อดี ก็จะเผาผลาญดี ใครที่มีกล้ามเนื้อน้อยก็ระบบเผาผลาญก็จะสู้คนที่ กล้ามเนื้อเยอะไม่ได้ กล้ามเนื้อเนี่ยมันเล็กมากๆแต่มันหนักนะครับไขมันเนี่ยมันใหญ่มากๆแต่มันเบาเพราะนั้นคนที่มีไขมันเยอะก็จะ ตัวอ้วนๆหน่อยคนที่มีไขมันน้อยมีกล้ามเนื้อเยอะต่อให้หนักเท่ากันก็จะตัวไม่ได้ใหญ่ นะครับแล้วกล้ามเนื้อที่ดีควรมีเท่าไหร่ล่ะถ้าเรามี 60% ของร่างกายเราเราจะเป็นคนที่อ้วนง่ายครับ แต่ถ้าเรามี 70 คือค่าปกติถ้าเรามี 80 ขึ้นไปเนี่ยเราจะเป็นคนที่อ้วนยากมากๆคราวนี้เวลาคิดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับเราเอากล้ามเนื้อเราอะที่เราวัดได้ครับคูณด้วย100แล้วหารด้วยน้ำหนักตัวแล้วดูว่าตอนนี้ เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ ถ้ายิ่งต่ำแสดงว่ามันยิ่งไม่ดีแล้วเราควรมีเท่าไหร่เราควรมี 70% แต่เหมือนที่บอกครับกล้ามเนื้อมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆกล้ามเนื้อในร่างกายเราตอนเราลดไขมันขอให้มันคงอยู่หรือเพิ่มขึ้นตามมวลน้ำที่เพิ่มขึ้นไม่สูญหายนั่นคือดีที่สุดแล้ว และเมื่อไขมันเราค่อยๆลดลงกล้ามเนื้อที่เรามีเท่าเดิมครับมันจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไขมันออกสัดส่วนกล้ามเนื้อเราจะเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาตินะครับอันนี้คือค่ากล้ามเนื้อ ต่อไป สัดส่วนกล้ามเนื้อและไขมันตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเรา มีสัดส่วนกล้ามเนื้อและไขมันเป็นยังไงถ้าเราอยู่แถวบน อ้วนไม่ว่าจะซ่อนรูปหรือไม่ซ่อนรูปไม่ว่าจะร่างใหญ่ร่างเล็กคือถ้าอยู่1 2 3นะครับค่าเพื่อนๆลองดูว่า เป็นเลขอะไรอยู่ ถ้าเป็นเลข3ก็แสดงว่าเราอ้วน2ก็อ้วนแต่ถ้าเราอยู่เลข5ก็คือมาตรฐานแต่ก็เราดูตัวเองบางทีมาตรฐาน มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีนะแต่บางทีหุ่นเราอาจจะยังไม่ firm นะครับ
อะไร
แต่ถ้าเราอยู่
ติด
8 หรือ 9ไอเนี้ยก็จะเป็นคนที่สมส่วนแล้วก็หุ่นดีมากๆนะครับ อันนี้คือเรื่องของสัดส่วนกล้ามเนื้อและไขมันถ้าเราไปวัดเครื่องทานิต้าที่บริษัทมันจะไม่มี rate ตัวนี้ให้นะ แต่ถ้าวัดไปเครื่องทานิต้าที่เป็นตัวเครื่องชั่งพกพาครับมันจะมี1 2 3 4 5นี้ให้ ต่อไปตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีผลมากๆกับการลดไขมันและตัวที่บ่งชี้เรื่องร่างกายของเราก็คือค่า BMR ครับ BMR คืออะไร BMR คืออัตราการเผาผลาญพลังงานขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อนๆมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับโทรศัพท์เพื่อนๆที่เปิดเครื่อง ทิ้งไว้ ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เข้า YouTube ไม่ได้เปิด TikTok ไม่ได้เปิด Facebook แค่ standby พร้อมใช้งานน่ะ กินแบตเท่าไหร่ นั่นแหละ คือค่า BMR ร่างกายของเพื่อนๆนอนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้มีกิจกรรมใดๆระหว่างวันแค่ตอนนอนอ่ะ แล้วร่างกายต้องหัวใจต้องเต้นปอดต้องทำงานโน่นนี่นั่นต้องทำงานในร่างกายเราอะครับใช้พลังงานขั้นต่ำเท่าไหร่นั่นแหละพลังงานขั้นพื้นฐานซึ่งโดยปกตินะโดยปกติเพศชายจะอยู่ประมาณ 1,500 เพศหญิงจะอยู่ประมาณ 1,200 แต่ค่าการใช้พลังงานรวมของเราต่อวันน่ะมันจะประกอบด้วย BMR และก็ยังมีของค่าพลังงานที่เราใช้ในการทำกิจกรรม คราวนี้บางคนวัดค่าตัวนี้ออกมาแล้วผู้ชายโอ้ยเนี่ยของเรามี 2,500 ดีไหม เพื่อนๆว่าดีไหม BMR 2,500 ไม่ดีใช่หลายคนส่ายหัวเข้าใจถูกแล้วครับ เพราะ นั่นแสดงว่า ร่างกายของเราที่ควรใช้พลังงานขั้นต่ำมันใช้พลังงานเยอะกว่าปกติเหมือนมือถือเราเหมือนกันครับยกมือถืออย่างอีกแล้วก็ได้มือถือเราปกติอยู่เฉยๆเครื่องเย็นๆใช่ไหมถ้ามัน standby อยู่แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันเลยแล้วเราไปจับเครื่องแล้วทำไมเครื่องมันอุ่นทำไมเครื่องมันร้อนผิดปกติแปลว่า ในโทรศัพท์เรามีแอปบางตัวหรือมีอุปกรณ์บางอย่างกำลังใช้งานเกินโหลดที่มันควรใช้เหมือนกันครับร่างกายเราใช้พลังงานปกติถ้าหัวใจเราต้องทำงานหนักอวัยวะบางอย่างต้องสู้กับอะไรบางอย่างแล้วใช้พลังงานเยอะๆมันก็มีผลทำให้ BMR เราเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่อ้วนมากๆ BMR อาจจะสูงกว่าคนปกติได้ผมเคยเจอจากประสบการณ์ในการทำเคสมาเป็นร้อยๆเคสนะคนที่มีไขมันช่องท้องเยอะๆครับ BMR จะสูงกว่าคนที่มีไขมันช่องท้องน้อยๆเพราะไขมันช่องท้องเยอะๆหัวใจเอยทุกอย่างเอยต้องสู้กับโคลนไขมันที่มันพอกอยู่ในการทำงานมันจะใช้พลังงานเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะนั้นค่าพลังงานขั้นต่ำผู้หญิงประมาณ 1,200 ผู้ชายประมาณ 1,500 อันนี้คือค่า BMR นะครับ ต่อไป ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออายุเทียบซึ่งหลายๆคนชอบหลายๆคนไม่อยากเห็นนะครับเพราะว่ามันจะบอกว่าเรากำลังอ่อนกว่าวัยหรือแก่เกินอายุตัวเองอยู่นะครับก็คือตัวเลขเผาผลาญพลังงานเนี่ยครับยิ่งน้อยแสดงว่าเรายิ่งเด็กจากภายในถ้ามันเยอะ แสดงว่าเรา ก็แก่จากภายในเหมือนกันแล้วเท่าไหร่มันถึงดีเมื่อดูอายุตัวเองกับอายุในช่องนี้นะครับหันไปเหลือบไปเทียบกันระหว่างมุมบน ซ้ายมือนะครับกับอายุเราตรงนี้ถ้ามันต่ำกว่าอายุจริง 7-10 ปีแสดงว่าเยี่ยมครับ เราที่เราชอบพูดกันว่าอายุเซลล์ชั้น18ทั้งๆที่อายุเยอะๆเนี่ยครับคือตัวนี้เลยยิ่งน้อยยิ่งดีเพราะแปลว่า เราจะยิ่งดูเด็กลงนะครับ ไม่อยากยกตัวอย่างตัวเองข้ามนะครับ <laughs> โอเคนะครับต่อไป ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือไขมันช่องท้อง ไขมันช่องท้องเนี่ยเป็นตัวอันตรายมากๆครับ เพราะว่า มันเป็นอวัยวะที่เกาะ ที่มันเป็นไขมันที่เกาะอยู่ในอวัยวะภายในเดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักประมาณ1 นาทีครึ่งเนาะให้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยดูแล้วแต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยดูคลิปนี้นะครับ คลิปที่ชื่อว่าไขมันช่องท้องนะครับใครเคยดูแล้วก็ ดูซ้ำนะครับ ตอนนี้เป็นคลิปของสสส.ที่ มีมานานแล้วนะครับ
ไขมันช่องท้องอันตรายที่สุด แม้น้ำหนักตัวจะปกติ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่อ้วนลงพุง ถ้าคุณมีภาวะไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินไป ไขมันเหล่านี้จะส่งผลอันตรายสู่อวัยวะต่างๆของเราได้ เนื่องจากไขมันในช่องท้องสามารถละลายเข้าสู่กระแสเลือด ไปสะสมตามอวัยวะต่างๆได้ ถือว่าอันตรายที่สุด ถ้าไขมันไปที่สมอง ไขมันจะสะสมตามผนังเส้นเลือด ขัดขวางการไหลเวียน ส่งผลให้หลอดเลือดในสมองตีบอาจเสียชีวิตกระทันหันได้ ปอด ไขมันช่องท้องที่เพิ่มขึ้นทำให้ปอดขยายตัวไม่เต็มที่ทำให้หายใจผิดปกตินำไปสู่การหยุดหายใจขณะหลับได้ หัวใจ ส่งผลให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดทำให้หัวใจทำงานหนัก ส่งผลให้หัวใจวายได้ ตับ ไขมันในช่องท้องขัดขวางการเผาผลาญน้ำตาล ตับจึงต้องทำงานหนักในการผลิตอินซูลิน ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มสูง เป็นสาเหตุสำคัญของโรคเบาหวาน ถุงน้ำดี ไขมันในช่องท้องจะทำให้ถุงน้ำดีมีความข้น มีโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ง่าย หัวเข่า ไขมันในช่องท้องทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม หัวเข่าต้องรับน้ำหนักมากขึ้น ส่งผลให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมได้ นี่คืออันตรายที่สุดที่เกิดจากไขมันในช่องท้องที่เราไม่ค่อยระวัง และปล่อยให้ตัวเองอ้วนลงพุง ดังนั้นลดพุงลดโรคกันตั้งแต่วันนี้ครับ
โอเคใครเคยดูบ้างแล้ว ใครยังไม่ได้ดูบ้างไขมันช่องท้องครับอันตรายมากๆและค่าที่อันตรายนะครับไขมันช่องท้องก็คือ ค่า ผู้หญิง ปกติคือ1 ถึง 3ถ้า4 ถึง 14ลองดูของตัวเองนะครับคือมีความเสี่ยง ถ้า15เนี่ย ไปหาหมอรับรองเจอโรคเสื่อมทั้งหลายแน่ๆนะครับแต่4 ถึง 14ที่บอกว่ามีความเสี่ยงก็ขึ้นอยู่กับอายุนะถ้าคนอายุ น้อยๆนะครับบางทีความเสื่อมบางอย่างมันไม่ส่งผลนะยังอาจจะยังตรวจไม่เจอโรคแต่มันคือการบอกว่าเรากำลัง เพาะโรคอยู่กำลังอมโรคอยู่นะครับแต่ถ้าอายุประมาณสักรุ่นผมเนี่ยครับใกล้ๆเลข5อย่างเงี้ย ถ้าช่องท้องอยู่ในโซนนี้ตรวจเจอทุกรายนะครับเพราะว่ามันคือตัวที่บอกว่า ข้างในเราอ่ะกำลังแย่อยู่ถ้าผู้ชายก็ไม่ควรเกิน5นะครับแล้วก็ค่า6 ถึง 14คือค่ามีความเสี่ยงถ้า15ขึ้นไปทั้งหญิงทั้งชายคือมีความเสี่ยงสูงละอ่ะอันนี้คือค่าไขมันช่องท้องผมเพื่อนๆเท่าไหร่กันบ้างก็ลองดูนะครับคราวนี้ ถ้าเราอยากจะ จัดการกับค่าร่างกายเราให้ปกติให้ดูสุขภาพดีดูหุ่นดีเราต้องทำยังไงบ้าง แนวทางปกติเลยก็คือ การทานมื้อเช้าสารอาหารต้องครบ และทั้งวัน ไม่ควรกินเกิน BMR เราควรดื่มน้ำให้ได้วันละ 3-4 ลิตร งดของมันของทอดของหวานแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ทานไฟเบอร์ ให้ได้นะครับ ประมาณ400 กรัมต่อวันนะครับทานไขมันดี นะครับทานแป้งนะครับต่อวันไม่เกิน100 ถึง 150 กรัม ทานโปรตีนให้ได้เท่ากับน้ำหนักตัวคือหนักเท่าไหร่ก็ทานโปรตีนเท่านั้นหนัก60 กิโลก็ทานโปรตีน60 กรัม ควบคุมน้ำตาลจริงๆถ้าเราคุมแป้งได้นะครับเราก็จะคุมน้ำตาลได้แต่เราอย่าไปเติมจากของหวานต่างๆเราอาจจะทานอะไรที่ไม่ได้ใช้น้ำตาลเป็นพวกหญ้าหวานหรืออะไรหรือเหมือนในกาแฟเราครับเป็นซูคราโรสหรือในนูติโปเราก็เป็นสารให้ความหวานที่ไม่เป็นน้ำตาลไม่เป็นอันตรายนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ6 ถึง 8 ชั่วโมงต่อวัน ออกกำลังกายบ้างนะครับ 30-60 นาที5 วันต่อสัปดาห์ ง่ายไหมครับ ง่ายไหม
ดูเหมือนง่ายครับ
ใครว่าง่าย ใครว่าง่ายกด9มาหน่อยใครว่าไม่ค่อยง่ายกด 8นะครับ
ง่ายเลย
ดูเหมือนง่ายครับ
ใครบอก <laughs> นะครับดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่จริงๆมันก็ไม่ยากถ้าเพื่อนๆทำได้แบบนี้ ก็จะมีผลลัพธ์ทางสุขภาพและรูปร่างเหมือนกับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับซึ่งทุกคนเหล่านี้ก็ใช้วิธีการที่บอกนั่นแหละครับแต่อาจจะใช้เครื่องมือ ที่แตกต่างกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากมีหุ่นหรือรูปร่างที่ดีแบบ Reborn Idol ครับ Reborn Idol นะครับของบริษัทนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเราก็เป็นกันนะครับคือ พัฒนาการจากอ้วน เป็นหุ่นดีและหุ่นดีสุดๆนะครับมีซิกแพคมีหุ่นกันได้เป็นนายแบบนางแบบของบริษัทไปถ่ายแบบลงนิตยสารมีหนังสือเป็นของตัวเองด้วยเนี่ย ลองดูครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะมี fat เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอยู่หุ่นไหนก็ตามอยู่ใน Legacy การมีหุ่นแบบคนเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องยากเพราะถ้าเพื่อนมีโอกาสเห็น before คนเหล่านี้บางคนโหดร้ายกว่าเพื่อนๆอีกนะครับแต่เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการมีวินัยและใช้เครื่องมือที่ถูกต้องเครื่องมือที่ถูกต้อง ถ้าเราอยู่ใน Legacy รีบอน และผลิตภัณฑ์ในกลุ่มรีบอนคือสิ่งที่เป็น ตัวช่วยหรือเครื่องมือ วันนี้การทานรีบอนการดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์รีบอนไม่ใช่ทางลัด แต่มันเป็นแค่ทางเร็ว ที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยนะครับ ให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วขึ้นกว่า การดูแลแบบปกติ